สวัสดีครับท่านสมาชิกของธนาคารความสุขและผู้ที่สนใจในการฟังธรรม ก่อนนอนทุกท่านนะครับนี่เป็นการนำนิทานธรรมที่อยู่ในพระไตรปิฎกมาเล่าให้ฟัง ติดต่อกันไม่รู้เป็นคืนที่เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้นับสักทีหนึ่งนะครับแต่ว่าคืนนี้วันศุกร์ครับ สามทุ่มกับสิบสามนาทีมาค่อนข้างเร็วเพราะว่ามาไวไปไว มาส่งท่านเข้านอนแต่หัวค่ำก็แล้วกันนะอันนี้มันก็ไม่ค่อยหัวแล้วนะสามทุ่มก็ไม่ถึงว่าหัวค่ำนะครับบางคนก็นอนเวลาปกติอย่างนี้แหละ สมัยผมบวชก็ จะจำวัดต้องใช้ว่าจำวัดนะจำวัดนี่คือหลับนะฮะ นอน ตอนค่ำก็ประมาณนี้สามทุ่มนะ เอ่อเพราะว่าวัดไม่มีอะไร ไม่มีทีวีไม่มีวิทยุ ไม่มี มือถือ หลวงพ่อก็ไม่ให้ใช้อินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้น จะไปดู Netflix จะไปเล่น Facebook อะไรก็ไม่ได้นะฮะ เป็นกฎของที่วัดไว้เพราะฉะนั้นก็เลย ไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นนอกจากว่าเราก็ภาวนา นะทีนี้ ช่วงหัวค่ำเนี่ยจะลงวัด สวดมนต์นะทำวัดทำวัดค่ำเนี่ยประมาณสัก น่าจะห้าโมง เอ๊ะหรือผมจำเวลาไม่ค่อยได้ <laughs> หลายปีผ่านมา ก็ประมาณนะห้าโมงหน่อยๆนะ แล้วก็แล้วก็สวดกันประมาณสักถึง หกโมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งได้นะ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับ เข้าเข้ากุฏิตัวเอง กุฏิผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยเปิดไฟนะฮะ มันก็จะมืดๆเพราะว่าที่ไม่ค่อยเปิดไฟเพราะว่าอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องประหยัดอย่างเดียวประหยัดนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งคือถ้าคุณเปิดไฟเนี่ยนะในวัดเนี่ยกุฏิมันอยู่กลางป่าเลยนะครับมันอยู่กลางป่าถ้าคุณเปิดไฟเนี่ยแมลงจะมาเพียบเลย นะฮะแมลง ตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลายจะเข้ามาในกุฏิเต็มไปหมดเลย พอแมลงมาแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือมดอะ จิ้งจกเอ่ยมดเอ่ยพอจิ้งจกมามดมาหนูจะเอ่องูจะมานะฮะมันแบบว่า เวลาไปอยู่ในในป่าแล้วเนี่ยกลางคืนนะพยายามอย่าใช้ไฟนะ พยายามอยู่ให้มืดที่สุดเลยนะครับผมนี่จะจะ เปิดจะจุดไฟต้องต้องใช้เป็นแบบว่า บางทีก็เป็นเทียน เล่มเล็กๆนะฮะอะไรเงี้ยพอมองเห็นแค่นั้นเองแล้วก็ ทำทุกอย่างเนี่ยอยู่ในความมืดจนชินนะฮะอยู่ในความมืดจนชินไปหมด จน จนรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะทีนี้พอพอมันมืดแล้วเนี่ยมันมันก็ภาวนาได้สัก ชั่วโมงหนึ่งก็ถึงเวลาสามทุ่มนะก็จะจะเหนื่อยละเหนื่อยแล้วก็จะพักนะฮะก็จะงีบนะก็นอนละ ก็เลยนอนเร็วนะเป็นพระนี่นอนเร็ว เพราะฉะนั้นเห็นพระเนี่ยหน้าตาผ่องใสอะไรเงี้ย <laughs> ก็อย่าแปลกใจนะก็นอนไวนอนไวแต่นอนไวก็ตื่นไวนะนะนอนสามทุ่มก็ตื่นประมาณ เอ่อตีสามครึ่งตีสามครึ่งตีสี่อะไรเงี้ยไม่เกินนี้นะ เอ่อแล้วก็ลุกมาก็ ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเงี้ย ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำไหมก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ ความขยันนะ แต่ส่วนมากก็จะอาบนะถ้าไม่หนาวมากนะไม่หนาวมากก็จะอาบ อาบแล้วก็ทำวัดเช้าทำวัดเช้าอยู่ในผมจะทำวัดเช้าอยู่ในกุฏิเลย ไม่ได้ไม่ได้ไปลงโบสถ์อะไรนะ ที่ที่วัดนั้นธรรมเนียมแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะฉะนั้นเขาเขาให้ทำในกุฏิก็ทำเองเสร็จแล้วก็ประมาณสัก ตีห้าสี่สิบ ตีห้าครึ่งหรืออะไรเงี้ยนะ ก็จะไป ไป ที่โบสถ์นะไปรอที่ศาลาเพื่อจะเตรียมออกบิณฑบาตคือพอพระอาทิตย์ขึ้น เริ่มพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บก็จะบิณฑบาตนะ ก็จะออกจากวัดไป นะฉะนั้นมันก็ เป็น ธรรมเนียมอย่างนี้มานะคือจะบอกว่าดึกดึกไหมเนี่ยก็แล้วแต่บางคนมีกิจวัตรอย่างไร บางคนนอนสามทุ่มก็ถือว่าดึกแล้วนะ บางคนนอนเที่ยงคืนสามทุ่มก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่นะ นะสวัสดีครับคุณยาเซมิน ที่ตุรกีช่วงเย็นห้าโมงสิบห้าใช่ไหมครับ เอ่อ อ่าวันนี้ก็คงจะรอไม่นานนะครับเพราะว่า ผมก็ <coughs> เพิ่งจะ สนทนาใช้คำว่านี้แล้วกันนะเราสนทนากันในกลุ่ม มุมมองแห่งความสุขนะครับวันนี้ในหัวข้อเรื่องว่า ถ้าต้องอยู่กับคนที่อยู่ด้วยยากเราจะรับมือยังไงดีนะครับ วันนี้จะเล่านิทานเรื่องของพระเถระรูปหนึ่งชื่อพระติสสะจริงๆแล้วท่านก็ชื่อพระติสสะนี่มีหลายองค์นะฮะ มีหลายองค์นะ เหมือนจะเป็น gener เป็น generic name ยังไงบอกไม่ถูกนะ พระติสสะกับนายช่างแก้วแล้วก็นกกระเรียนหนึ่งตัวนะครับเกี่ยวพันกันยังไงสามชีวิตนี้ เรื่องนี้จริงๆแล้วพระเจ้าท่านตรัสเล่าเพื่อจะบอกถึงทางไปของมนุษย์นะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดมาแล้วก็ตายไปเนี่ยว่าเรามีทางไปกำเนิดที่ต่างกัน ก็นำไปสู่ทาง กำเนิดอะไรนะทางไปที่ต่างกันนำไปสู่กำเนิดที่ต่างกันนะ พระเจ้าบอกว่าอย่างนี้ครับ คัพพเมเก อุปปัชชันตินิรยังปาปกัมมิโนสักขังสุขติโนยันติ ปรินิพพันติ ปรินิพพันติอนาสวานะอนาสวาคำแปลคือว่าคนบางพวกเนี่ยเกิดในครรภ์นะเกิดในท้องอ่ะนะในครรภ์เนี่ยผู้ทำชั่วย่อมไปนรกคนทำดีไปสวรรค์ส่วนผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพานนะครับ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงต้องลองฟังดูครับ พระติสสะเถระนี่ท่านเป็นพระเถระที่คุ้นเคยสนิทสนมกับ บ้านของนายช่างแก้วนะนายช่างแก้วเนี่ยหมายถึงว่าคนที่ทำพวก ช่างจิวเวลรี่นะพวกเจียระไนเพชร เจียระไนพลอยอะไรพวกนี้นะช่างแก้วแก้วคืออย่างนี้นะแก้วมณีนะไม่ใช่แก้วแบบแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ท่านก็คุ้นเคยกับบ้านเนี่ยมาเป็นเวลาถึงสิบสองปี นายช่างเนี่ยก็มักจะนิมนต์ให้ท่านมาฉันที่บ้านเป็นประจำท่านก็รับนิมนต์มา สองสามีภรรยาแห่งสกุลนั้น ก็เหมือนกับว่ากึ่งๆนะบอกว่าด้วยความที่อุปถากกันมานานเนี่ยก็เหมือนกับอยู่ในฐานะเหมือนกับบิดามารดาของท่านติสสะเลยทีเดียวนะคือสนิทกันขนาดนั้นแต่ทีนี้วันหนึ่งครับ ขณะที่นายช่างแก้วกำลังนั่งหั่นเนื้ออยู่เบื้องหน้าพระเถระนะคือพระเถระมาแล้วอาจจะสนทนากันอยู่อะไรนะนายช่างแก้วก็หั่นเนื้อไปอยู่ พระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยก็ให้ทหารเนี่ยนำแก้วมณีดวงหนึ่งไปให้นายช่างแก้วเพื่อเจียระไนครับ นายช่างแก้วก็รับแก้วนี้ไว้ทั้งทั้งที่มือยังเปื้อนเลือดอยู่นะ ทีนี้ก็เลยเอาไอ้แก้วมณีที่ว่าเนี่ย เอ่อวางไว้บนเขียงฮะแล้วก็เข้าไปล้างมือในเรือน ทีนี้ในเรือนนายช่างแก้วเนี่ยเขาเลี้ยงนกกระเรียนไว้อยู่ตัวหนึ่งครับนกกระเรียนตัวนี้เนี่ย เห็นนะแก้วมณีที่เปื้อนเลือดอยู่เนี่ยก็เข้าใจเอาว่าเป็นก้อนเนื้อ ก็เลยเอ่อเข้ามาแล้วก็ฉกคึบมาแล้วก็กระเดือกเข้ากลืนลงคอไปนะกลืนลงไปเรียบร้อยแล้วพระเถระนี่ก็เห็นอยู่ในขณะที่นกกระเรียนกลืนแก้วมณีนั้นนะเห็นนะฮะเห็น นายช่างแก้วกลับออกมาครับปรากฏว่าไม่เห็นไอ้แก้วมณีหรือว่าผมผมใช้คำว่าเพชรแล้วกันนะจะได้เข้าใจตรงนี้นะเอ่อเมื่อไม่เห็นเพชรก็เลยถาม ภรรยาถามลูกสาวถามลูกชายไปโดยลำดับนะแต่ก็ไม่มีใครรู้เห็นเลยว่าเออไม่เห็นนะไม่เห็นยังไม่เห็นเลยนะปฏิเสธกันหมดทุกคน นายช่างแก้วก็เลยปรึกษาภรรยาว่าเอ แม่ เห็นทีว่าพระเถระคงจะหยิบเอาแก้วมณีเราไปเป็นแน่แท้เลยนะเพราะในบ้านเราก็ไม่มีใครอื่นแล้วนะ ฝ่ายภรรยาก็พูดเตือนสตินายช่างแก้วว่าโอ้พ่ออย่าไปคิดสงสัยพระเถระเลยเพราะตั้งแต่ท่านคุ้นเคยกับบ้านเรามาเนี่ยยังไม่เคยเห็นพ่อข้อบกพร่องอะไรของท่านเลยนะ ไปสงสัยท่านเดี๋ยวจะบาปกรรมซะเปล่าๆนายช่างแก้วก็ไม่เชื่อภรรยาครับ และ ส่วนหนึ่งที่ไม่เชื่อเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากลัว ราชภัยคือหมายว่ากลัวจะมีโทษจากเพราะว่าไปทำเพชรของพระเจ้าประเสนทิโกศลหายไปนึกออกไหมเลยกลัวนะฮะเลยทำให้เขาต้องพยายามที่จะหาแก้วมณีหรือว่าเพชรเนี่ยให้ได้นะ เขาเข้าไปถามพระเถระท่านก็บอกว่า ท่านไม่ได้เก็บไว้นะ แต่ท่านก็พูดไม่ได้เช่นกันว่า นกกระเรียนเนี่ยมันกลืนเอาเพชรเม็ดนั้นไปนะที่ท่านพูดไม่ได้เพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าท่านบอกว่านกกระเรียนเป็นผู้กลืนเพชรเม็ดนั้นไป นกกระเรียนตายแน่นอนครับนายช่างแก้วจะต้องผ่าท้องนกกระเรียนออกมาแน่นอนพระเถระก็เลยไม่พูดนะท่านแค่ยืนยันบอกว่า ท่านไม่ได้เอาไปนะนายช่างแก้วก็ก็ซักไซ้ต่อว่า ท่านขอรับในที่เนี้ยในบ้านเนี่ยมันไม่มีใครเลยนะ มันมีแต่ท่านอยู่คนเดียวเนี่ยตอนที่ผมเอาเพชรวางไว้ก็มีแต่ท่านอยู่นะถ้าท่านเอาไปก็ส่งคืนกระผมเสียเถิดผมไม่เอาโทษอะไรท่านหรอกนะ พระเถระก็ต้องยืนยันแบบเดิมครับว่าเอออาตมาไม่ได้เอาไปจริงๆนะโยมนะ นายช่างแก้วเลยบอกกับภรรยาว่า พระเถระ ยังไงก็ต้องเป็นพระเถระแน่ๆเพราะมันไม่มีใครแล้วนะอ่าต้องบีบคั้นเอาคืนมาให้จงได้ภรรยาก็เตือนนะฮะบอกว่านายนะคือพูดกับสามีเรียกว่านายนะ เห็นไหมคือสมัยก่อนเนี่ยสามีเนี่ยเป็นเหมือนเจ้านายของภรรยาจริงๆนะนะ ก็เรียกว่านายอย่าให้พวกเราต้องพากันฉิบหายเสียเลยการที่พวกเราทั้งหมดต้องเป็นทาสของพระราชาเพราะทำเพชรของพระราชาหายไปยังประเสริฐกว่าการใส่ร้ายพระเถระนี้นะมันไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลย นายช่างแก้วก็เถียงว่าโอ้ต่อให้เราทั้งบ้านทั้งครอบครัวเนี่ยไปเป็นทาสของพระเจ้าประเสนทิก็ยังไม่สามารถชดใช้มูลค่าของเพชรเม็ดนั้นได้นะครับ เมื่อพูดดังนี้แล้วนายช่างก็เอาเชือกแล้วก็ไม้ครับมาขันชะเนาะ นะศีรษะของพระเถระให้แน่นเข้าทีละน้อยนะ ขันชะเนาะเนี่ยก็เหมือนว่าเอาไม้มามามัดเอาเชือกมามัดไม้ไว้นะแล้วก็เอาเอามารัดสองข้างนี้นะแล้วก็หมุนนะบิดบิดบิดหมุนให้มันเป็นเกลียวให้ไม้เนี่ยมันบีบเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ บีบบีบบีบขมับเนี่ย นะแน่นแน่นเข้ามาจนในตาของพระเถระเนี่ยถลนออกมาแล้วนะฮะเลือดออกจากทางจมูกออกจากศีรษะและหูของท่านนะครับทุกขเวทนาแสนสาหัสได้เกิดขึ้นแก่พระเถระแล้ว ท่านถึงกับล้มลงบนพื้น นกกระเรียนนั้นได้กลิ่นเลือดของพระเถระก็เลยเดินมาเพื่อจะดื่มเลือดของพระเถระครับ นายช่างแก้วกำลังโมโหอยู่นะกำลังโกรธโกรธแค้นอยู่นะเตะนกกระเรียน กระเด็นไปตายทันทีนะฮะตายคาที่เลยพระเถระดังนั้นเห็นนะเห็นดังนั้นเลยจึงกล่าวว่า อุบาสกนะนกกระเรียนนั้นตายแล้วหรือใช่ใช่หรือไม่นะครับนะนายช่างแก้วด้วยความโกรธนะยังพูดนะบอกว่า ท่านเองก็ต้องตายเหมือนนกนั่นแหละนะ พระเถระรู้ว่านกตายแล้วจึงกล่าวว่าอุบาสก เป็นนกตัวนั้นแหละที่ได้กลืนแก้วมณีนั้นเข้าไปนะถ้านกนั้นยังไม่ตายแม้อาตมาจะต้องตายก็ไม่คงจะไม่บอกความจริงข้อนี้นะครับนายช่างแก้วเลยเอามีดมาผ่าแล้วแหวะท้องนกตัวนั้นออกมาครับ ก็เห็นแก้วมณีอยู่ในท้องนก ตกใจมากครับ ตะลึงอยู่ครู่หนึ่งพูดอะไรไม่ออกเศร้าสลดใจหมอบลงแทบเท้าพระเถระแล้วก็พลางกล่าวขอขมาว่าขอพระคุณเจ้าจงอดโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าทำไปเพราะไม่รู้นะ พระเถระก็ตอบบอกว่าอุบาสก โทษของท่านหามีไม่นะแม้โทษของอาตมาก็ไม่มี สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นโทษของวัฏฏะนะคือสังสารวัฏเนี่ยนะฮะคือมันเป็นกรรมอะท่านบอกงี้นะอาตมาอดโทษให้ท่านคือยกโทษให้นะครับ นายช่างแก้วบอกว่าพระคุณเจ้าหากท่านยกโทษให้ข้าพเจ้าจริงแล้วขอได้โปรดมานั่งรับ ภัตตาหารหรือว่าภิกษาเนี่ยนะคือภัตตาหารในเรือนของข้าพเจ้าดังเดิมด้วยเถิดนะพระเถระจึงกล่าวว่าอุบาสก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นโทษของการเข้ามาสู่สกุลโดยตรงนะเข้าสู่สกุลนี่หมายถึงว่าเข้ามายังบ้าน เข้ามาในบ้านของของโยมอะนะโดยตรงนะอาตมาจะไม่เข้าสู่ชายคาเรือนของใครอีกเมื่อจะแสวงหาภิกษาหรือภัตตาหารนะก็จะยืนอยู่ที่ประตูเรือนเท่านั้นดังนี้แล้วท่านได้สมาทานธุดงค์นะฮะสมาทานธุดงค์เนี่ยหมายถึงว่า มีตั้งความปรารถนาว่าตนเองนั้นจะประพฤติข้อธุดงควัตร ธุดงควัตรเนี่ยจะไม่รับภัตตาหารในบ้านใครนะครับ จะบิณฑบาตอย่างเดียวนะเอ่อจะไม่จะไม่อยู่ใน กุฏิ นะจะอยู่แต่พวกถ้ำเรือนมะเอ่อชายคาหรือว่าอยู่ในป่าช้าอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ในโคนไม้อย่างเงี้ยกลางกลางกลดอยู่อย่างเงี้ยเอ่อก็เป็นธุดงควัตรนะครับ เอ่อท่านสมาทานบอกว่าปัจจติมุนิโนภัตตังโทกังโทกังกุเลกุเล ปันทิกายะจริสามิอัตถิชังคะพลังมะมะนะฮะ เอ่อความหมายคือว่าอาหารที่เขาหุงไว้เพื่อมุนี ตระกูลละเล็กตระกูลละน้อยมีอยู่หากกำลังแข้งของเรามีอยู่เราจักแสวงหาอาหารด้วยปลีแข้งนั้นปลีแข้งก็คือน่องเนี่ยนะฮะก็คือไอ้กล้าม <laughs> กล้ามเนื้อที่ที่ขาเนี่ยนะฮะปลีแข้งเนี่ย พระเถระเองเนี่ยนะครับท่าน ทน บาดแผลจากการถูก บีบขมับเนี่ยไม่ไหวฮะ ท่านปรินิพพานในเวลาอีกไม่นานต่อจากนั้นเพราะทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นในวันนั้นเองครับ นกกระเรียนนั้นตายแล้วเกิดไปถือปฏิสนธิในท้องของภรรยาแห่งนายช่างแก้วครับ นายช่างแก้วไปเกิดในนรกนะเพราะว่าทำบาปกรรมกับพระเถระไว้ ส่วนภรรยาของนายช่างแก้วเกิดในสวรรค์เพราะมีจิตอ่อนโยนในตัวพระเถระนะครับ เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงอภิสัมปรายภพของคนและสัตว์เหล่านั้นอภิสัมปรายภพคือภพหลังความตายของคนและสัตว์เหล่านั้นพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสัตว์บางพวกเกิดในครรภ์บางพวกบางพวกทำบาปเกิดในนรกบางพวกทำดีทำกรรมดีย่อมไปสวรรค์ส่วนผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพานนะครับ อย่างที่ผมยกบาลีมากล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ พ้นอาสวะผู้ไม่มีอาสวะนี่หมายถึงว่าคนที่ไม่มี อาสวะนี่มันเป็นเหมือนกับเชื้อของกิเลสนะ ไม่มีอาสวะก็คือไม่มีเชื้อของกิเลสแล้วกิเลสไม่มีเกิดขึ้นในจิตใจของคนคนนั้นเมื่อตายไปก็ไปก็ท่านก็เรียกว่าปรินิพพานนะไม่เรียกว่าตายด้วยซ้ำไปท่านเรียกว่าปรินิพพานนะครับโอเควันนี้นิทานจบแล้วมีคำถามอะไรไหมครับ คืนนี้คืนวันศุกร์อ่าก็ ผ่านมา วันทำงานผ่านมาห้าวันเป็นไงบ้างยังพอ ยังพอไหวอยู่ไหม <laughs> จะบอกว่าสบายดีคงไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ขอรบกวนสอบถามว่ากรรมใดที่ทำให้คนเราเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ คือมันต้องมีกรรมบางอย่างสัมพันธ์กันมาครับถ้าไม่ทำบุญด้วยกันมาก็ทำบาปร่วมกันมาหรือไม่ก็อาจจะมีกรรมชนิดเดียวกันคือทำบุญชนิดเดียวกันมาจะไม่ได้ทำด้วยกันมานะครับคือไปทำคนอื่นนะแต่ว่า มันจะต้องมีบุญบางอย่างมาให้ผลแล้วก็บุญนั้นน่ะมันคือสมมุติว่าเรามีบุญที่จะ ได้ ร่ำรวยขึ้นมาสมมุตินะร่ำรวยขึ้นมาแล้วเด็กคนหนึ่งที่มาเกิดเนี่ยเขาจะต้องมาเกิดในครอบครัวของครอบครัวที่มีฐานะดีสมมุตินะ เขาก็จะถูกส่งมาจัดสรรโดยกรรมมาให้มาเกิดในครอบครัวครอบครัวเนี้ยครอบครัวไหนสักครอบครัวหนึ่งที่ต่อไปจะมีฐานะดีนึกออกไหมครับ มันมันจะบอกว่ากรรมใดที่ทำให้คนเราเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันเนี่ยบางทีอธิบายยากนะ เรื่องกรรมวิบากเนี่ยเป็นอจินไตยนะจะจะพยายามหาเหตุว่าเอ่อเอาอันนี้บวกอันนั้นอันนั้นบวกอันนี้ลบอันนี้แล้วมันได้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราอธิบายงั้นไม่ได้หรอกเพราะมันซับซ้อนมากเกินไปนะครับ คำถามค่ะทางพุทธศาสนาบอกให้อยู่กับปัจจุบันทำยังไงถึงจะอยู่กับปัจจุบันคะคุณพี่เอส ขอบคุณค่ะ คุณณัชมานถามมานะครับ การอยู่กับปัจจุบันเนี่ยคือหมายถึงอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ไปโฟกัสอยู่กับสิ่งที่มันจบไปแล้วหรือไม่ไป กุ้มใจอยู่กับสิ่งที่มันยังยังมาไม่ถึงนะครับที่ผมใช้คำว่ากุ้มใจกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยเพราะว่าบางครั้งถ้าบอกว่าไม่ไม่ไปคิดฟุ้งซ่านเรื่องอนาคตเนี่ยเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าอ้าวบางทีเราต้องวางแผน ทำงานเราต้องวางแผนล่วงหน้าไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยนะ อันนั้นไม่ใช่นะครับคือการวางแผนล่วงหน้าเนี่ย ว่า วันนั้นวันนี้เราจะต้องไปทำอะไรอันเนี้ย ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นอันเดียวกับอันที่ผมบอกว่าไปกลุ้มใจกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงวางแผนส่วนวางแผนนะครับถ้ากลุ้มใจส่วนกลุ้มใจคนละเรื่องกันนะวางแผนได้แต่อย่าไปกลุ้มใจกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดอย่างบอกว่าเอ่อ เขาบอกว่าอีกสิบปีโลกจะแตกอะไรเงี้ยนะเราไม่รู้ในเมื่อเราไม่รู้มันยังมาไม่ถึงยังไม่ต้องไปกลุ้มใจมันแตกก็แตกนะถ้าเอาก็เอาอย่างนั้นแหละทำนองนี้ไปนะ อ่าฉะนั้นจะอยู่กับปัจจุบันจะฝึกยังไงต้องฝึกมีสติครับ การฝึกมีสติคือการฝึกอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าสติ เกิดได้ในเวลาเดียวคือปัจจุบัน สติเกิดในเวลาแม้แต่สามวินาทีที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้ เราจะมีสติ เราจะย้อนไปมีสติสามวินาทีที่จบไปไม่ได้นะ ย้อนไปเพื่อจะมีสติย้อนหลังไม่ได้เลยสติมีได้เวลาเดียวคือเดี๋ยวนี้จะมีสติล่วงหน้าไปเจ็ดนาทีข้างหน้าไม่ได้นะเราต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แล้วเวลาเดียวที่มันเกิดขึ้นได้คือแวบเดียวแวบเดียวอย่างนี้นะครับงั้นการฝึกอยู่กับปัจจุบันคือการฝึกเจริญสตินี่แหละมันจะค่อยๆอยู่กับปัจจุบันไปทีละขณะทีละขณะทีละขณะแล้วการจะมีสติได้คือเราต้องรู้สิ่งที่เป็นปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะครับเช่นตอนนี้ผมยกมือขึ้นมาทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะฮะยกมือทำอย่างเงี้ยแล้วผมรู้ว่าผมมือมันเคลื่อนไหวมือมันเคลื่อนไหวมือเคลื่อนไหวมือเคลื่อนไหวรู้เงี้ยนี่คือสติเกิดขึ้นทีละแวบทีละแวบนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น อยู่กับร่างกายก็ได้อยู่กับจิตใจก็ได้นะร่างกายเคลื่อนไหวรู้ใจเป็นคนดูจิตใจเคลื่อนไหวก็มีใจเป็นคนดูเช่นกันนะนั่นนะถ้ามีจิตเป็นผู้รู้ขึ้นมานะคือเกิดสติขึ้นแล้วนะ นะนี่มันต้องไปฝึกเอาเนาะ เรื่องจบไปแล้วนะครับรู้ทันนะก็ทิ้งไปนะอย่าไปใส่ใจมากนะครับโอเคนะครับคืนนี้ผม เพิ่ง สนทนาในกลุ่มมุมมองแห่งความสุขมาอาจจะไม่มีแรงมาตอบคำถามมากนักนะครับคิดว่าคำถามน่าจะพอสมควรเนาะยังไง สุขสันต์วันศุกร์นะ สุขสันต์ในที่นี้นี่ไม่ได้หมายถึงว่าความสุขมากอะไรหรอกนะ สุขสันต์สันเนี่ยมัน จริงๆมันคือสันตินะ มันคือสันติคือความสงบนะขอให้ท่านมีความสงบในใจในคืนวันศุกร์นี้แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะใครทำงานก็ขอให้มีกำลังกายกำลังใจใครไม่ได้ทำงานก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขเช่นกันนะฮะมีสติทุกท่านนะรักษาศีลห้าให้ดีนะครับสวัสดีครับ